มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ทำนายตั้งแต่วันที่26พฤษภาคม จนถึงวันที่2มิถุนายน ปีพ.ศ. 2565ระยะการทำนาย7วัน มาดูซิว่าวันพุธกลางคืนจะได้ไพ่อะไร ได้ไพ่8เหรียญ ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่ The Star ไพ่ดาว ได้ไพ่แอปเปิล เล่ ไพ่ราชินี ได้ไพ่สี่ถ้วย การงานช่วงนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูที่ดี การเงินมีเข้ามาเรื่อยๆขึ้นอยู่กับความขยันขันแข็งของตนเอง งานเงินเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องความรักคนโสด ช่วงนี้ยังรักอิสระรักสนุก ยังไม่ค่อยจริงจังเรื่องความรักเท่าไหร่ ส่วนคนมีคู่ก็พึงพอใจในนิดหน่อย ดวงคนมีคู่ก็ไม่ค่อย จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสักเท่าไหร่ ส่วนเคราะห์ ให้ระวังเรื่องความเสี่ยง การเสี่ยงสิ่งต่างๆส่วนเลขเด่น ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือเลข8เลข0เลข17 1กับ7เลข3แล้วก็เลข4